เอาเปล่า พี่จะพาน้องไปขึ้นรถไฟ รอสักครู่น้องตีฮานโนสก่อน <laughs> รอสักครู่ครับเดี๋ยวจัดให้
ดนตรีส่งสไปได้เก่งครับพี่ไม่ต้องมีโน้ตก็ได้เล่นได้หมด
อันนี้ไม่ได้แล้วต้องเปิดอันนี้ต้องเปิดแล้ว
เอาเลยไม่ได้
ทีแรกก็ไม่ได้แต่ตอนนี้ต้องเปิดโน้ตแล้ว
อันนี้ต้องเปิดใช่ไหม
รับรางวัลหน่อยโอ้ขอบคุณครับ
ครับโอ้ขอบคุณครับ โอ้ย อย่างตาทอนคนนั้น
โป๊ให้อีกหน่อยหนึ่ง เอาแบงค์20มา
ไป100ครับ ผมครับ
ไป เอาไปกินไปเอาไปโรงเรียน น้ำใจดีมากเอามาฟักอีก100เด็กคนไหนมีแบงค์20มาเลยครับทางนี้เลยครับมาเลยครับมาเลยครับ
เดี๋ยวหาก่อน
หมดแล้วแล้วพี่ก็ไม่มีตังค์สักบาทหนึ่งด้วย
อ๋อนี่ไว้ดูอันลืม
แม่ยืมก่อนแม่ยืมก่อน
แลกแหวนมา เอามันเอา
แม่
ครับขอบคุณครับ
ยืมก่อนแม่ยืมเดี๋ยวคืนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ อ๋อ
โอ้โห
เอามาไง
แม่
ครับผมเอามาครับ
นี่แม่จะเอาไปกินโรงเรียนเหรอแม่
อ๋อ อันนี้โตแล้วครับอันนี้โตแล้ว นี่โตแล้ว
เอาเปล่า
ครับผม
พี่จะพาไปขึ้นรถไฟ
พี่
อะไรครับ
แหวนสักวนหนึ่ง
โอ้ ได้เลย
เอาเปล่าเอาเลยครับเอาเลย
เอาเปล่า เอาตีเอาเปล่า อ่ะเดี๋ยวให้น้องนันจัดให้อีกหนึ่งผลงานเพลงครับผมในช่วงนี้นะครับตามคำขอที่ขอกันเอาไว้ครับ โยโย
เฮ้ย
everybody so okay 1 2 3 2 1 มา ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว
เอาหัก เอาอย่างเอาพ่อไปลูกไปน้องมาสวยเท่าละนะมางามเท่าละน้องเท่าละน้องมีแฟนแล้วไปนี่ละเวลามีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอสักอาเอาบ่มาจบเอาไหม เอาเปล่า เอาสูงยาวอาจปาโทบ้านไปดักน้อง แล้วได้ยังละน้องจะน้อยขอดอกเกินก่อน น้อยขอดอกเกินก่อนเดี๋ยวนี้งาอ่อนมีแฟนแล้วไปนี่ละเวลามีแฟนแล้วไปนี่ละเวลามีแฟนแล้วไป เอาไหมคนรอสักอาเอาใจรอนะ มาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะมาไปขึ้นรถไฟก็พี่จะมาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วไปถึงบางกอก พรุ่งนี้จะเป็นคนบ้านนอกพาไปบางกอกพี่ไปก่อน พี่บ่ละน้องไปน้องพี่บ่ละน้องบ่ได้เศร้ามองพี่สิมาไปส่งอน้องคนเดียวมาไปใส่ก็ได้ไปใส่ แน่แน่นอนนอนรักนะพี่ล้นไงนี่นา นั่นนะพี่ล้นไงนี่นาพี่ขอสัญญาหักจริงแท้พี่ขอสัญญาหักจริงแท้ หักจริงแท้ เอาวันนี้เอายังเอาบ่ไม่รู้ไปน้องมาสวยเท่านั้นมางามเท่าน้องเท่าน้องมีแฟนแล้วไปนี่เราเวลามีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอสักเอาบ่มาบ่เอาไหมเอาเปล่าดูก็เอายาวปากมาโทมาไปแบบนอนคอ ดูบ่เห็นแต่ได้ยักละน้องเห็นแต่นอนขอดอกเลิกก่อน ขอดอกเลิกก่อนเดี๋ยวมียามามีแฟนแล้วไปนี่เราเวลามีแฟนแล้วไปนี่เราเวลามีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอสักเอาใจบ่ละเอามาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะมาเป็นรถไฟโยกโยกพี่จะมาเป็นรถไฟไล่ไปไล่ไปก็ไม่ถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกก็ทางไว้มาออกพี่ไปปากทาง ไปน้ำพี่บ่ละน้องไปน้ำพี่บ่ละน้องสิบ่ได้สาวน้องพี่สิพาไปเที่ยวข้างนอกคนเดียวมาพี่ใส่ก็ได้ใจอายหมดแน่นอนนอนหลับนาพี่นอนในนี่นาหลับนาพี่นอนในนี่นาพี่ขอสัญญาจริงแท้พี่ขอสัญญาจริงแท้ ฮักจริงแท้
สุดยอด
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
แม่บอกขอเพลงอีกแล้ว ชุดใหม่ล่าสุด โจรปล้นใจ
เอาไว้กันงั้นดีกว่า